สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการลอกฟิล์มนาฬิกาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่าฟิล์มที่ติดมาครบ หนึ่ง ปีแล้ว เมื่อลอกออกมา ตัวฟิล์มจะปกป้องนาฬิกาที่เรารักได้มากน้อยขนาดไหน ไปดูกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ ผมก็มีแค่ไม้จิ้มฟันเท่านั้นนะครับ หรือคุณผู้ชมจะไม่ใช้ก็ได้นะ วิธีลอกก็แค่ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยแซะตามขอบของฟิล์ม จากนั้นนะฮะก็ใช้เล็บแกะ ฟิล์มป้องกันรอยของร้านเรานะครับ เป็นแบบ Thermoplastic Polyurethane Hybrid Film นะฮะ ความหนาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ ไมครอน เข้ารูปกับความโค้งของชิ้นส่วนต่างๆของนาฬิกาได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่หลุดร่อนง่าย ปกป้องการขีดข่วนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีเทคโนโลยี Self Healing ด้วยนะครับ ถ้าถ้ามีรอยแล้ว เราใช้ไดร์ร้อนเป่า รอยนั้นก็จะหายไปนะครับ ตัวเนื้อฟิล์มก็เช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับ เนื้อฟิล์มไม่เหลืองง่าย แล้วก็ไม่กรอบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าลอกออกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราติดไว้หนึ่งปีสภาพนาฬิกาจะเป็นยังไงนะครับ รอยจะเยอะไหม ตอนนี้ก็แกะฟิล์มออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้างกันนะครับ วิธีล้างทำความสะอาดตัวเรือนนะครับ ก็แค่ใช้น้ำยาล้างจานผสมกับน้ำอุ่น หรือท่านใดจะใช้น้ำยาล้างนาฬิกาก็ได้เช่นกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ล้างออกมาแล้ว ตัวเรือนนาฬิกาสวยงามเหมือนใหม่นะครับ รอยที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นรอยที่มีมาตั้งแต่ก่อนผมติดฟิล์มนะครับ ซึ่งก็ยังน้อยมาก แต่พอลอกฟิล์มออกมาแล้ว ก็คงยังเหมือนเดิมเลยนะครับ สภาพนาฬิกาดูดีเหมือนใหม่เงางามนะฮะ ท่านใดสนใจฟิล์มป้องกันรอยของร้านเราก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า สี่ หรือที่ทางเพจสุขอารมณ์นาฬิกานะครับ หรือทาง ไลน์ ก็ได้เช่นกันนะครับ P O N G K A M P A N A R T ขอบคุณครับ